สวัสดีครับ EP นี้ผมก็จะพามาชมต้นกระท่อมผมครับ วันนี้ฝนตกครับวันที่8เนี่ย ฝนตกช่วงบ่ายครับทำให้ น้องท่อมผมดีใจใหญ่แล้วครับดูครับ ยอดนี่อย่างงามแล้ว พุ่งเกือบจะ ถึงกำแพงสังกะสีแล้วครับ หรือว่าสังกะสีครับ ตอนแรกก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้พุ่งเกือบเท่ากับรั้วสังกะสีแล้วครับ ต่อไปผมจะเอา น้องกัญชงครับมาปลูกข้างๆตรงนี้ ผมเพาะเมล็ดอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอากัญชงมาปลูกตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับ ผมจะเอากัญชงมาปลูกข้างรั้วเนี้ย ปลูกประมาณ 30-40 ต้นนะครับ ต้นนี้ผมก็เพิ่งเอาลงใหม่ครับเนี่ยต้นนี้เพิ่งเอาลงใหม่ครับ เดี๋ยวมาติดตามครับเดี๋ยวผมจะเอากัญชงมาปลูกตรงนี้แหละ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ